สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์ ของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเรามาชมเลขกันเลยนะ หกกับเจ็ดนะครับวันนี้นะหกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดคู่กันกับ คู่เจาะสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามหกหกสามสี่หกหกสี่อ๋อ เอ๊ะ เมื่อกวนย้ำทำงานเนี่ย บ้านมีตั้งห้าหลัง ไปอยู่ตัวละหลังก็ได้ อืมจดไปนะครับ ชุดวินก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับชุดวินนะ สำหรับนักรูดกับนักวิ่งก็ เน้นที่หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับบางท่านก็โอนเงินมาให้ครับยี่สิบสามสิบบาทนะครับสะสมไปค่าเน็ตค่าไฟไปนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งแล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ ใครได้ค่อยโอนมาใครไม่ได้ก็ไม่ต้องโอนนะครับประมาณนี้นะ เขาเรียกว่าแบ่งปันนะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้เล่น อาจารย์ไม่เคยซื้อไม่เคยอะไรเล่นเองหรอก มีแต่ให้กับให้อย่างเดียวครับ ถ้าซื้อแล้วมันไม่เข้า ลำพังไม่ซื้อแล้วมันยังไม่เข้าอยู่เลย ประมาณนี้นะครับ อ่ะจดไปนะครับจดไปนะ จดไปก่อนนะครับจดไปก่อนนะ จดไปก่อน จดแล้วยังครับ จดแล้วยังครับจดแล้วยัง อ่า อาจารย์มี ของดีมาฝากด้วยนะ ของดีมาฝากด้วยนะที่อยู่ข้างล่างนะข้างล่าง ครับเป็นเซรั่มนะครับเป็นเซรั่มสำหรับบำรุงผิวหน้านะครับบำรุงผิวหน้านะ เซรั่มฟื้นฟูผิวจากรอยดำรอยแดง The Skin Collection นะครับเซรั่มนะครับ ครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างนะครับอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ให้นะ เป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะครับที่แนะนำ อะไรที่ดีๆก็อยากจะแนะนำให้สมาชิกนะครับ เซรั่มเนี่ยมันจะเป็นของดีนะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้เซรั่มฟื้นฟูผิวนะประมาณนี้นะครับ สนใจคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยอาจารย์จะวางลิงก์ไว้นะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่งฟรีนะครับอ่านี้นะครับ โอเคตามนี้ก็แล้วกันมีของดีมาฝากมาแนะนำนะครับประมาณนี้อ่ะเลขก็จดไปนะครับเลขก็จดไปนะ สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหกสี่หกห้าหกระวังมันมาคู่กันละหกเจ็ดเจ็ดหกกันไว้ด้วย ครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้พอแล้วกันเนาะ ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ